สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะในวิชาต้านทุจริตศึกษาค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมมีความหมายว่าอย่างไร นั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ผลประโยชน์ส่วนตนหมายถึงการที่บุคคลได้กระทำการต่างๆเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือกระทำใดๆก็ตามเพื่อประโยชน์ของตนเองได้รับความสะดวกสบาย ผลประโยชน์ส่วนรวมหมายถึงการที่บุคคลได้กระทำการต่างๆเพื่อประโยชน์ส่วนรวม หรือการรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม หรือการกระทำการใดๆก็ตามเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สังคม และทำให้สังคมน่าอยู่ คุณครูก็จะยกตัวอย่างผลประโยชน์ส่วนตนให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่ง การตั้งใจเรียนนะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์ส่วนตนค่ะ เพราะการที่เราตั้งใจเรียนนั้น จะทำให้เรานั้นนะคะ มีผลการเรียนที่ดีขึ้นค่ะ สอง ขี่รถบนทางเท้านะคะ เป็นผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ แต่เราไม่ควรปฏิบัติตาม เพราะการขี่รถบนทางเท้านะคะ จะสร้างนะคะ อันตรายให้แก่ผู้อื่นได้นะคะ สาม จอดรถในที่ห้ามจอดนะคะ เป็นผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ จะทำให้เราสะดวกสบายนั่นเอง แต่ว่านะคะ ก็จะเกิดผลเสียนะคะ ก็คือการอาจจะทำให้เกิดกีดขวางการจราจรได้นั่นเองนะคะ และผิดกฎหมายด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ไม่ควรปฏิบัติตามค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างของผลประโยชน์ส่วนรวมกันค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งคือสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่นะคะ การที่เราสวมหน้ากากอนามัยนะคะ จะช่วยให้เรานะคะ และคนในสังคมนั้นปลอดภัยจากการติดเชื้อได้ค่ะ สอง ปิดน้ำเมื่อไม่ใช้นะคะ การที่เราปิดน้ำเมื่อไม่ใช้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการประหยัดในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ถือว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ สาม ช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ ถือว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ เพราะการที่เรานั้นช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ จะทำให้โรงเรียนของเรานั้นน่าอยู่ค่ะ เราก็ได้รู้ความหมายของผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมกันแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งหมายถึงแยกหรือจำหน่ายได้ว่าการกระทำการใดเป็นประโยชน์ส่วนตน และการกระทำการใดเป็นประโยชน์ส่วนรวมค่ะ คุณครูก็มีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ว่าภาพเหล่านี้เป็นผลประโยชน์ส่วนตน หรือผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นคือภาพอะไรคะ ค่ะ การที่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์ส่วนรวมค่ะ เพราะว่าการที่เราช่วยทำงานบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้านนะคะ ก็จะทำให้บ้านของเรานั้นสะอาดและน่าอยู่ค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ การทิ้งขยะลงพื้นค่ะ ภาพนี้ควรปฏิบัติตามไหมคะ ไม่ควรค่ะ ภาพนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ส่วนตนหรือส่วนรวมคะ เป็นประโยชน์ส่วนตนค่ะ เพราะว่านะคะ การที่ทิ้งขยะลงพื้นนั้นทำให้ตนเองนั้นเกิดความสะดวกสบาย แต่ว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ สภาพแวดล้อมเกิดความสกปรกค่ะ ไม่น่าอยู่นั่นเองนะคะ เราไม่ควรปฏิบัติตามค่ะ เรามาช่วยกันคิดนะคะ ว่าข้อความเหล่านี้เป็นผลประโยชน์ส่วนตนหรือผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ หนึ่ง แซงคิวซื้ออาหาร เป็นผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ แต่ไม่ควรปฏิบัติตามค่ะ สอง อ่านหนังสือแล้วไม่เก็บ เป็นผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ แต่ไม่ควรปฏิบัติตามเหมือนกันนะคะ สาม ทิ้งขยะลงพื้นค่ะ เป็นผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ แต่ก็ไม่ควรปฏิบัติตามเหมือนกันนะคะ สี่ ข้ามถนนตรงทางม้าลายค่ะ เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะนะคะ อันนี้เราควรปฏิบัติตามนะคะ เพราะการข้ามถนนตรงทางม้าลายจะทำให้เราปลอดภัยค่ะ ห้า ช่วยปลูกป่านะคะ เป็น ผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะนะคะ การที่เราช่วยกันปลูกป่านั้นนะคะ จะทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ หก ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ เป็นผลประโยชน์ส่วน รวมค่ะนะคะ การที่เราปิดไฟเมื่อไม่ใช้นะคะ จะทำให้เราประหยัดในเรื่องของทรัพยากรค่ะ เจ็ด ขีดเขียนโต๊ะเรียนเป็นผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ อันนี้เราไม่ควรปฏิบัติตามนะคะ แปด ทิ้งขยะลงถังค่ะ เป็นผลประโยชน์ส่วน รวมค่ะ การที่เราทิ้งขยะลงถังนะคะ จะทำให้สภาพแวดล้อมนะคะ สะอาดและน่าอยู่ขึ้นค่ะ จากที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าประโยชน์ส่วนตนหมายถึงการที่บุคคลได้กระทำการต่างๆเพื่อประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ส่วนรวมหมายถึง การที่บุคคลได้กระทำการต่างๆเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม นักเรียนก็ได้รับความรู้การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ